ดีฮะ คลิปนี้อัปเดตเซิร์ฟ JP นะครับอีเวนต์ชิบุย่านะครับผม ที่เพิ่งไลฟ์สดอัปเดตไปในโตโฮแอนิเมชันนะครับ เมมใหม่ของชิบุย่าแค่ login ก็จะได้เมมแล้วนะครับผมยังไม่ประกาศเรื่องเอฟเฟกของเมม ในไลฟ์สดเขาจะพูดถึงตัวอนิเมะสองช่วงนะครับ เป็นช่วงเมกามารุสู้กับตัวมาฮิโตะ อีกช่วงหนึ่งก็จะพูดถึงตอนที่ยูจิไล่หวดมาฮิโตะ ซึ่งในส่วน part ที่พูดถึง สอง ส่วนเนี้ยน่าจะเป็นตัวโครงหลักๆของอีเวนต์ชิบุย่านะครับที่จะมีตัวละครใหม่ ซึ่งอีกรอบหนึ่งก็น่าจะเป็นตัวยูจิตอนปากแหว่งนะครับ แล้วก็อัปเดต phase แรกของอีเวนต์ชิบุย่าตรงนี้คาดเดาว่าน่าจะเป็น story ใหม่นะครับ แล้วก็ตัวละครใหม่เมกามารุ เอส เอส อาร์ แล้วก็ ในในตัวอย่างของการเปิด phase ชิบุย่า มันจะมีโกโจด้วยนะ อันนี้ก็อาจจะมีลุ้นเป็นตัวละครตัวใหม่เหมือนกัน สรุปก็คือวันที่สามสิบเอ็ดเมกามารุจะเข้ามานะครับผม เป็นตัวละคร เอส อาร์ สีเขียว ตัวนี้เป็น damage หมู่ระยะไกลนะครับท่าไม้ตายเท่าที่ spoil ออกมาในหน้านี้ แล้วก็จะทำ damage แรงขึ้นตามเมกามารุไอ้ตรงเนี้ยยังไม่แน่ใจว่ามันเป็น buff ตัวละครหรือว่า มันสามารถเอาลงกับเมกามารุร่าง เอส อาร์ หรือตัวที่เป็นหุ่นยนต์ได้หรือเปล่านะครับ อีกอันนึงจะเป็น Passive Passive ตัวนี้บอกว่าถ้าไปกับเพื่อนโรงเรียนเกียวโตอ่ะมันจะเพิ่ม damage ให้ตัวเองด้วยนะครับ ก็คือมีโทโดมิวะแล้วก็โมโมะไมสี่ตัวนะครับที่เป็นของโรงเรียนเกียวโต แต่ว่า skill เต็มยังไม่ spoil ออกมา เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้รอดู skill เต็มอีกทีหนึ่งตัวนี้ยังฟันธงไม่ได้ว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะครับแนะนำให้รอดู spoil ของ skill เต็มอีกที ตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นอีเวนต์ของเมกามารุนะครับผมเป็นอีเวนต์ตีบอสซึ่งบอสตัวนี้เป็นบอสตัวใหม่ที่ยังไม่โผล่มาในเกมนะตอนนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นบอสที่มีสถานะพิษหรือว่าเป็นเป็นเรื่องสถานะลด damage มันอาจจะทำให้เราเล่นยากขึ้นนิดหนึ่งแต่ว่าก็ถ้าเป็นคนที่เล่นนานแล้วแล้วแบบตัว full ตัวแน่นก็น่าจะผ่านง่ายๆ น่าจะเป็นอีเวนต์ปั๊มแต้มแล้วก็เปิดตู้กาชาหน้าหน้าอีเวนต์เหมือนเดิมนะครับผมโอเค แล้วก็ไอคอนกิจกรรม เท่มากของเมกามารุเนี่ยในตู้ของเมกามารุจะมีการ์ด เอส อาร์ เป็นรูปตัวละครที่ยังไม่เข้ามาในเกมตอนนี้ด้วยนะครับใบนี้ก็ยังไม่ spoil effect ต้องรอ spoil effect อีกที ซึ่งตัวเมกามารุเนี่ยจะเข้าตู้มาในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่งนะครับจนถึงวันที่ สิบแปด เดือนเดือนสองในเซิร์ฟ JP นะครับผม เป็นตัวละครสิ้นเดือนนะ และตรงเนี้ยจะเป็นส่วนที่ผมรอคอยที่สุดก็คือโหมดใหม่ของเกมนะครับดันเนี้ยผมจะเรียกว่าดันรายเดือนแล้วกัน โหมดนี้จะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนหนึ่งนะครับผมในอีก สอง วันข้างหน้า โหมดเนี้ยมันจะมีการอัพเรื่อง passive คืออัพ stat จากตารางธาตุเสร็จแล้วอ่ะมันสามารถสร้าง passive ใส่ตัวละครได้ ซึ่งเกมประกาศมาแล้วนะครับ ตัวละครชุดแรกที่ สามารถอัพ passive เพิ่มได้ จะเป็นตัวละครกลุ่มนี้ สี่ตัวนี้ เอ้ย จะเป็นตัวละคร แปด ตัวนี้ หรืออาจจะมีเพิ่มขึ้นก็ต้องรอเกมประกาศเพิ่มอีกรอบหนึ่งแต่อันนี้คือตัวละครชุดแรกที่จะมีตารางธาตุให้อัพแต่เพิ่มขึ้น แล้วก็ใส่ passive เพิ่มนะครับ แล้วก็น่าจะมีการ buff ตัวละครพวกนี้เข้ามาอีกด้วย ซึ่งโนบาระเนี่ยตรงเกมประกาศแถวบนที่ผมแปลแปลคร่าวๆนะครับจะ damage แรงขึ้นเมื่อ เอช พี ต่ำยิ่ง เอช พี ต่ำ damage จะแรงขึ้น แล้วก็อันที่ สอง จะเป็นสามารถทำ damage critical ได้แรงขึ้น แล้วก็ ต่อต้านสถานะหน้ามืดก็คือสถานะที่จะทำให้ตี miss ตัวโนบาระเนี่ยมันจะ buff มาให้ให้การสถานะนี้ได้ด้วย แล้วก็ตัวนี้จะมีทำให้ศัตรูหยุดนิ่ง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น stun หรือเปล่า ต้องรอการอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับผม ส่วนแพนด้าแพนด้าตัวเนี้ยตรงที่เพิ่มขึ้นมา มันจะบอกว่าจะทำให้เพื่อนร่วมทีมรับ damage น้อยลงนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเพิ่มรอบ turn ในการดึงดูดเป้าของตัวแพนด้าแดงหรือเปล่า ในโหมดใหม่ อันนี้ผมจะตีว่าเป็นโหมดรายเดือนนะครับ จะเป็นโหมดที่เราต้องใช้ตัวละครที่ชนะสีในการลงเพื่อเก็บของอัพตารางธาตุให้ตัวละครเก่า แล้วก็จะได้ของอัพตามแต้มที่เราทำได้ในแต่ละรอบนะครับ แล้วก็มันจะมีกวาดล้างด้วยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราพอใจกับแต้มที่เราทำได้แล้วก็กด skip ได้เลย แล้วตรงเนี้ยมันมันจะขึ้นตัวเลขสามทับแปดเนี่ย อันเนี้ยมันจะรีให้ทุกวันจันทร์สี่ครั้งต่อ week ก็คือเราเก็บได้สองอาทิตย์แล้วก็ต้องมาเคลียร์นะครับ มันจะเหมือนเป็นโหมดที่บังคับเล่นทุกเดือนนะ ก็เล่นรอบหนึ่งเสร็จแล้วเราก็กด skip ได้เลย ถ้าเกิดเราทำแต้มได้ถึงตามที่เราต้องการแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรางวัลในแต่ละ phase นะครับ อย่างต่ำควรจะเคลียร์ให้ได้ phase เจ็ดโดยประมาณนะเพื่อจะเอารางวัลที่เยอะขึ้น ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนกับในดันหอคอยเลย ตัวละครที่แพ้สีบอสจะรับ damage เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่ะตรงนี้ถ้าเกิดเราเคลียร์ไปแล้วอ่ะเราสามารถกด skip ได้นะครับให้มันเล่นอัตโนมัติเพื่อกวาดของรางวัลได้ตรงเนี้ยแล้วก็ตรงนี้ตัวละครที่ทีมงานใช้ทดลองจะเป็นตัวละครสีเขียวตัว damage ที่เป็นเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบสามตัว แล้วก็ใช้ทีม full buff นะครับจะไม่มี debuff debuff จะมีของเมงุมิที่ skill สอง ซึ่งไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับอันนี้ตรงตัวอักษรนี่น่าจะน่าจะบังแต่ว่ามันให้ สิบเจ็ด turn นะครับซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวโหมดมันเข้ามาปกติผมจะทำคลิปแยกเพิ่มอีกคลิปหนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้อยากให้ให้สังเกตว่า พอเรา full buff ทำ damage บอสไปแล้วอะ เนี่ยบอสจะขึ้น phase ถัดไป เรื่อง damage ไหลไปในหลอดเลือดถัดไปอ่ะอันเนี้ยผมยังเป็นงงๆอยู่จากการที่ดูดูตรงนี้เดี๋ยวต้องเล่นจริงก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีช็อตที่ damage มันไม่ไหลไปหลอดเลือดถัดไปด้วยเดี๋ยวตรงนี้ผมจะดีเลย อ่ะซึ่งตรงเนี้ยเขาจะใช้ไม้ตายของโกโจ สังเกตได้ว่าเลือดบอสเหลือสองล้านห้าแสนนะครับใน phase ที่หก ตรงนี้พอใช้ไม้ตายของโกโจไปแล้วอ่ะ โกโจยิง damage ได้สามล้าน แต่ในสามล้านเนี่ยมันไม่ทะลุไปหลอดถัดไปนะครับ ไม่รู้ว่าเกมมันจะหยุดทะลุ phase อันนี้ผมไม่ทราบว่าเกมมันจะ ทำ damage ทะลุ phase ได้จนถึงช่วง wave ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวต้องรอเข้าเกมอีกที แต่ในช่วง wave ที่เจ็ดอ่ะบอสจะขึ้นเลือดแปดล้านแล้ว ตรงนี้ก็จะเริ่มยากขึ้นนะครับ ที่ Official เล่นให้ดูก็จะจบตรงที่ wave ที่เจ็ดนะ ด้วย damage ทั้งหมด สิบสี่ ล้าน แล้วก็จะคิดของรางวัลตามตามที่เล่นได้นะครับ โอเค โดยสรุปก็คือตรงเนี้ย จะรีทุกหกทุ่มของวันจันทร์ จะให้ตั๋วตรงนี้มาสี่ตั๋วนะครับผม แล้วก็ เก็บได้มากสุดที่แปดตั๋วนะ และอาจจะใช้เพชรเติมได้จากสัญลักษณ์ไอคอนบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่วงท้ายของไลฟ์สดก็คือขาย movie ที่จะเข้าในวันที่ สามสิบ เดือนห้านะครับ movie ย้อนอดีตซีซั่นถัดไปอยู่ระหว่างการสร้างนะครับ ที่ประกาศมาจาก Jump Festa แล้วก็ตัวเกม ที่ค่อนข้างโดนด่าเยอะในโหมด arcade ใน Steam ของจูจูสึแล้วก็จะมีแจก สามพัน ต้อนรับอีเวนต์ชิบุย่าด้วยนะครับในเซิร์ฟ JP อันนี้แค่ล็อกอินก็ได้แล้วนะครับประกาศอัปเดตทั้งหมดในในไลฟ์สดก็จะประมาณนี้ สามารถจอย Discord ที่หน้าช่องนะครับกดเข้าหน้าช่องแล้วก็จอย Discord เข้ามาได้ ผมจะลงข่าวใน Discord แล้วค่อยทำคลิปนะครับแล้วก็ใครติดหออยากเคลียร์หอก็มาคุยกันใน Discord ได้ แล้วก็ผมจะมีหาไกด์ของฝั่งญี่ปุ่นมาแปะให้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้มีคนจบหอ ห้าสิบ แล้วใน Global นะสามารถจอย Discord แล้วก็กลุ่ม Facebook ที่ผมช่วยดูแลได้นะครับผม Discord คอมมูของช่องมีกฎแค่ห้ามขายดีแล้วก็ ไม่ด่าทอกันนะครับเน้นช่วยกันผ่านคอนเทนต์ แล้วก็แนะนำเรื่องการปั้นตัวละคร อัปเดตของ JP จะประมาณนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอก ถ้าอยากให้ปรับปรุงตรงไหนนะครับ
นี่นี่ขวาล่างจอมีปุ่ม Subscribe อยู่นะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผม ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วย เจอกัน